ปลาลูกคอกเลยนี่ยุ่มเยี่ยมยุ่มเยี่ยมอยู่โอ้โหของจริงอ่ะ
หมกอยู่
นี่แหละปลาลูกคอก เย็นนี่เฮามาอยู่นี่นะพี่น้อง ว้ายเบิ่งเนี่ย <laughs> สิสุดยอดซ้ำใดนะครับ มาพักผ่อนอารมณ์ซื่อๆนะครับบ่เป็นหยัง ข้างอ่างเฮา ก่อไฟผิงอีกต่างหาก <laughs> คือยังสิฮ้อนแห้งสนุกวะ ตกปลาเด้พี่น้องตกปลาเด้นั่น ดังไฟด้วยไฟล้อป่าเด้เนี่ย <laughs> ปันใดสิได้กินบุมาอีสานบ่เจ้าสิพามาสอน
โอ้ย
<laughs> ใส่อะตัวปลาไหม
มันรอดวิ่ง นั่นดิตัวแดงๆนึง
แดงสง <laughs> ใส่คือบ่เห็นอ่ะ
มันรอดสวิง
ใส่
นั่นดิ มันน้อยโพด
ใส่ตัวมันไหม
นั่นดิแดงๆมันน้อยโพด
แดงๆเนี่ย โอ้ย <laughs> โอ้ย
ก็ยังว่ามันน้อยโพด
อันนี้มันหัวตะแบเบาะตัวนี้
เออปลาลูกคอกน้อย
<laughs>
เอาไปก็กินไม่ได้ดอกเอาเสือไปเลี้ยง
เอาไปปล่อยเอาไปเลี้ยงนะ หมูป่าลูกคอกเลยนี่ยุ่มเยี่ยมยุ่มเยี่ยมอยู่โอ้โหหลายแท้ว่ะเอ้ย ไปไป เบิ้งบัดที่นี่เดี๋ยวสิให้เพิ่นมาสอนให้เบิ้งเด้อ บ่แม่นเอาไปนั่นนะพี่น้องนี่เอาไปเลี้ยงนะครับ
เฮ็ดบาป
พุ่นคนสอนมาแล้ว <laughs> พร้อมกับสวิงกับถังน้อย <laughs> ฮะมองนั่นเด้อ นี่เด้อมองนี่เลยมองต้นไม้นี่เลย
ท่านมันบ่ล่ะ
นี่ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่นี่เจ้าจอบเบิ้งก่อน
อ๋อนี่ดิ
เออ
ว่ามันตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ตัวใหญ่วะ ใหญ่กว่าเมื่อกี้เนาะ
เฮ็ดได้สิได้หมด
<laughs> เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งวิธีเพิ่นสิตักเด้อพี่น้อง
แม่มันบ่แม่นลงไปแล้วบ่
เอา
โอ้มันสิทันมันบ่ล่ะ เฮ็ดได้ล่ะ
ก็ตักเอาส่วนตัว <laughs> เฮ็ดจังใดสันเจ้าเคยสอน <laughs> งงงง <laughs> กำลังจอบอยู่ เอา ตั้งนะโมสามจบก่อนเด้อ
อรอด
ปาดตัว โอ้ ใส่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  เบิ่งดู
บ่เหี่ยวโอ้ยมันโลดมันโลด
โอ้มันรอด บ่แม่นมันรูดเนาะ โอ้โหนี่
พ่อหมกอยู่
ของจริงอ่ะ นี่แหละปลาลูกคอก เอาตัก <laughs> ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่หักบ่หลาย
เจ้าคือบ่ตักหลายๆรอบเนี่ย
เอามันสิเหงาตาย
ติ โอ้ ย่านมันเหงาตาย โอเคเพิ่นบ่ย่านเพิ่นย่านมันตาย
คือไปเลี้ยง
<laughs> ใส่เบิ่งดู
เห็นบ่ล่ะมีแต่หญ้า
โอ้ ใส่หญ้าซะเนี่ยมันบ่มีเลยนี่
โอ้ยมัน เอาคือบ่มี
ว้าย
โอ้ยหวิงขาดพี่น้อง
<laughs>
โอ้
โอ้ย
ย
มันสิอยู่จังได๋เจ้าบ่อย่างหัดไว้ไหม โอ้ยหนอ
มันก็ออกป้องขาดหมดตัว
ทั้งนี้มันจุบจิบจุบจิบอยู่ นู่นน่ะ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่
ที่เขามันน้อยฮะ เจ็บหัวเนาะ
<laughs> มีบ่ เบิงเบิงพี่น้องเบิงเบิงผลงานเด้อ เฮ้
เด้
ใช่อ่ะ
เห็นบ่เจ้าบ่เห็นบ่โอ้
<laughs> เออยังสิพอมีอยู่ <laughs> ตัวแดงๆนะพี่น้อง
แต่ซ้ำจังได๋ล่ะ ใหญ่ก็หัวไม้ขีดอยู่
<laughs> อันนี้ไปปล่อยนะพี่น้องไปปล่อยนะครับเอาไปเลี้ยงนะครับ สาวให้เบิงเด้อในถังนี่แหละโอ้มันแล่นต่ำมืออยู่พี่น้อง <laughs> ต่ำยูยี่ยูยี่อยู่
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นปลาลูกคอกปลาขน้อย
<laughs> เนี่ย ดงแดงดงแดงสั่น นะครับ นี่แหละปลาลูกคอก หรือว่าปลาขอน้อย <laughs> โอ้มันแล่นต่ำมือหลายอยู่ คุณนะ <laughs> นี่แหละปลาลูกคอกนะครับ โอ้ มันเด่นมันเต้นมันเต้น ใช่ล่ะ เอา ไป เพิ่นได้แล้วเพิ่นสิไปปล่อยสระเพิ่นผู้แหละ <laughs> อย่าเอาไปหมกกินเด้อล่ะ
มันตายก็สิได้หมก
<laughs> เอาละครับคลิปนี้ ขอบคุณครับ